ทาดา สวัสดีครับทุกท่าน ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังชมช่อง LateSleeper นะครับ คลิปนี้ผมจะขอเปิดเผยความลับของไข่ทองคำหรือ Golden Egg นั่นเองนะครับ มีใครอยากรู้บ้างไหมครับ ยกมือหน่อยครับ คนนู้นยกมือ คนนี้ยกมือ โอเคครับทุกคน แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบให้ผมทำคลิปคอนเทนต์แนวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อครับทุกคน คืองี้ครับ ผมเนี่ยพอจะรู้อยู่บ้างว่า ท่านที่เคยเล่นเกมนี้มาอาจจะเคยผ่านตา เคยเจอหรือคุ้นเคยกับมันว่า มันคือรูนนะครับ รูนไข่ทองคำ รู้อยู่แล้วแหละว่ามันคืออะไร แต่ไม่รู้ว่าใส่แล้วมันดียังไง ใส่แล้วมันเพิ่ม status อะไร ซึ่งเจ้าไข่ทองคำเนี่ย มันก็ไม่ใช่รูนธรรมดาด้วย ไม่ใช่รูนทั่วไป ไม่ใช่รูนพิเศษ แต่มันคือรูนระดับตำนาน Oh my god พอเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ก็จะเผยข้อความที่มีความกวนเล็กน้อยขึ้นมา กวนบาทาเรามาว่าดูไร้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะ เว้นแต่ว่านั่นแหละครับ ท่านผู้ชมหัวนี่ร้อนเลย ปี๊ด ผมก็เลยจะมาทำให้ดูว่ารูนไข่ทองคำที่มันเป็นปริศนา สำหรับใครมากมายหลายคนเนี่ย มันมีไว้ทำอะไรใช้ยังไง และมีประโยชน์แค่ไหน ตามมาครับทุกคน ต้องบอกก่อนว่ารูนอันนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ในการเล่นเกมทั่วไปนะครับเพื่อนๆ เราใช้มันเมื่อเราออกเกมโดยทาง Bifrost นะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเล่นให้จบเกมก่อนนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่รูนไว้กับตัวตลอดเวลานะ ผมคิดว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเอาไปใส่คลังได้นะ ก็ใส่คลังไว้ก่อน แต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ วางทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้มั้ง <laughs> นะครับผม แล้วค่อยมาใส่ติดตัวหลังจากเราจะออกจากเกมนะ ใส่รูนติดตัวไว้ จากนั้นให้เปิดแมปดูครับ สังเกตข้างบนว่าเราเนี่ย มีเขาทองคำเท่าไหร่นะครับ อย่างผมตอนนี้มีอยู่ที่ 71 อันนะ พอดูเสร็จแล้วก็ให้ รีบวิ่งไปที่ไบฟอสเลย ถ้ายังไม่เปิดก็ไปฆ่ายักษ์1ตัวก่อนนะ ถึงจะเปิดในฟอสเนี่ยครับ จากนั้น สังเกตเขาทองคำอีกทีว่าเราได้กี่อัน อย่างผมได้ 2 ก็รวมทั้งหมดเราควรจะมีทั้งหมด 73 อันเมื่อออกเกมเนาะ จากนั้นกดออกเลยครับ กดออกปุ๊บสังเกตอีกทีนึง ด้านบนขวามือนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ มันจะมีเขาทองคำบอกเราทุกคน ใช่ครับ เรามี 75 แล้วทุกคน นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ารูนไข่ทองคำที่มันบอกว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อะไรของมันเนี่ย ก็คือมันให้แทนเขาทองคำ2อัน เราคืนมานั่นเองนะครับ นี่คือประโยชน์ของมันทะดา แล้วก็ผมจะแนะนำอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เนาะว่าไอ้เขาทองคำเนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ที่ผมรู้มีอยู่ 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 คือสามารถเอาไปสุ่มกาชาในเกมได้ครับ กาชาอะไรเอ่ย กาชารูนครับทุกคน ให้วิ่งตรงเข้าไปที่หมู่บ้านนะครับ และเลยนักฮิวแดกนี่ขึ้นไปนะครับ เข้าบ้านไปเลย ข้างในนั้นเนี่ยจะมีสถานที่ให้เรากดกาชารูนนะครับ 1 เขาทองคำเราจะได้ 1 รูนนะครับ อยากได้รูนอะไรก็สุ่มเอาครับ แต่ถ้าได้ไข่ทองคำมาอีกแล้วก็ <laughs> อย่างที่ 2 โอเค อย่างที่2เนี่ยนำเอาไปใช้จ่ายช้อปปิ้งสินค้าแฟชั่นหล่อเท่เหลท่อกันตามภาษาชาวไวกิ้งได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าขนสัตว์ หน้าผมย้อมผม สีอะไรทุกสีมีหมด เว้นแต่เสียว่าร้านค้านี้มันมีแค่ 5 ชิ้นนะครับ แต่มันก็ refresh ทุกๆ 24 ชั่วโมงให้เรานะ ซึ่งจะ refresh ทุก 1 ทุ่มตามเวลาไทยมั้งครับ โอเค สรุปนะครับ ไข่ทองคำมีประโยชน์มากกว่าที่คิดครับ ไม่ได้ไร้ประโยชน์สักทีเดียว <laughs> นะครับ ถ้าใครต้องการเขาทองคำเยอะๆเนี่ย นี่ก็คือทางเลือกสุดท้ายของคุณครับ <laughs> ไม่ทางเลือกที่ดีครับทุกคน ไม่ใช่ทางเลือกสุดท้าย ครับผม วันนี้ก็หมดแล้วครับ สำหรับ Golden Egg หรือไข่ทองคำที่ทุกคนค้นคว้าไขว่หามานะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจของผม และจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้อีกนะครับ ขอบพระคุณทุกคนครับบ๊อบบ๊อบบ๊อบบุย